วันนี้วันหยุดวันนี้เป็นวันว่าง หาเที่ยวกันบ้าง แม่จะว่าอะไรไหม เลยทักเพื่อนโดดไปว่า อยากจะไปที่ไหนกันดี แต่มีความคิดหนึ่งขึ้นมาในหัว แต่ก่อนเคยมาคอนสาร แล้วก็แวะมาที่ภูผาม่าน แต่ตอนนั้นช่วงโควิดกำลังระบาดเลยไม่ได้เที่ยวเลยมีความคิดว่า อยากกำลังมาเก็บบรรยากาศที่ภูผาม่านอีกครั้ง แล้วรออะไรเลยครับ ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ Freedom World โลกแห่งความอิสระได้พาทุกคนมาที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องบรรยากาศและธรรมชาติมากๆ แต่เช้านี้ต้องหากาแฟกันก่อน เรามากันที่บ้านผาสุก แต่ที่นี่ก็มีมุมน่ารักสำหรับเด็กๆอีกด้วย เพราะบ้านผาสุกได้นำกระต่ายและนกแก้วมาเลี้ยงไว้ในกรงเหมาะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจะได้รับชมกัน มีทั้งอาหารเครื่องดื่มกาแฟ และบรรยากาศวิวเขาที่สวยงาม แถมยังมีห้องพักด้วยนะครับ คือดีมาก ประเด็นคือตอนนี้ มีมุมถ่ายรูปหลายมุมเลยครับ ตรงนั้นก็โดนตรงนี้ก็เด่นคิดถึงบรรยากาศช่วงกลางคืนมากครับ คงวิวสวยงามมาก ผมได้มาร้านนี้ ครั้งแรกถือว่าแจ่มเลยครับ แต่จุดที่เด่นเป็นอย่างมากของร้านบ้านผาสุกก็คือ background ข้างหลังเป็นภูเขาที่สวยงาม ประกอบไปด้วยกรอบฟอนต์ตัวหนังสือเท่ๆ อีกด้วย แล้วต่อมาเราก็ไปที่ถ้ำค้างคาว อำเภอภูผาม่าน เป็นถ้ำขนาดใหญ่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติอำเภอภูผาม่าน ถ้ำสูงจากพื้นดินประมาณ 100 เมตร ภายในถ้ำมีค้างคาวปากย่นทาราควาดาพลิแคตตาอยู่อาศัยหลายล้านตัว เป็นค้างคาวกินแมลงเป็นอาหารช่วงเย็นของทุกวัน เวลาประมาณ 5-6 โมงเย็น ตามฤดูกาลค้างคาวจะบินออกไปหากิน เป็นรูปริ้วขบวนต่างๆพลิ้วไหวไปมาน่าตื่นตาตื่นใจมาก เรามาต่อกันที่บลู Lagoonภูผาม่าน ขอนแก่นสัตว์สีเขียวมรกตตัดกับริ้วลายหินปูนสีเทาของเหมืองหินเก่าของโรงโม่หินเป็นภาพเงาสะท้อนน้ำที่งดงามอลังการ บวกกับสีเขียวของต้นไม้ที่อยู่รายล้อมบริเวณสนาม มีก้อนหินริมสระที่สามารถไปโพสท่าถ่ายรูปเท่ๆ มี background ที่มองเห็นภูเขาและสนามสีเขียวได้แบบสุดปัง แต่จะว่าไปบรรยากาศก็คล้ายๆเมืองนอกอยู่นะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของนา เพราะสีเขียวเขียวมรกตอมฟ้าฟ้า สวยงามมากเลยทีเดียว คนส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกัน ส่วนผมก็ดูมาจาก location บรรยากาศมันได้เลย นอกจากนั้นข้างๆยังมีร้านกาแฟกับก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เราออกจากภูผาม่านมา แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมาตามรอยพี่เบนซ์ไก่จินยูทูบเบอร์ผู้ที่ท่องเที่ยวด้วยกระเป๋าใบเดียว แล้วพี่เขายังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เป็นไอดอลคนหนึ่งที่ผมติดตามแล้วมาเป็นแบบอย่างในการท่องเที่ยว จริงๆ มันเที่ยงแล้วเลยมาหาเสพบรรยากาศและกินข้าวกันที่อาจารย์สินชัยฟาร์มสเตย์ มีอีกชื่อหนึ่งว่าคอนสารฟาร์มสเตย์ มีคาเฟ่ร้านอาหารเปิดให้บริการปกติ บริการอาหาร ที่มีให้เลือกมากมายทั้งอาหารไทยอีสาน พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆ ทั้งคาเฟ่ของหวานต่างๆ พร้อมทั้งซุ้มที่นั่ง หย่อนบรรยากาศธรรมชาติอากาศทุ่งนาริมสนาม พร้อมกับฟังเพลงเบาๆ ผ่อนคลายกับบรรยากาศ แถมพี่เบนซ์ไกลจริง เคยมานอนค้างคืนที่นี่ด้วยนะ ผมเลยมาเดินตามรอยพี่เขา ถึงยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง Freedom World โลกของความอิสระของผมด้วยนะครับ ยังไง ก็ขอให้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะไปที่ไหนรอตามมาชมกันได้เลย